สวัสดีครับ ทานน้ำไหมครับ เออ เออคุณผู้หญิงครับ คุณเป็นอะไรมาครับ
เป็นอะ
คุณเป็นอะไรมาครับ
ยังจะถามอีก
อ้าวไม่ถามมันจะรู้เหรอเนี่ย เสียใจเหรอครับ
โอ๊ยกูดีใจมั้ง
ยังไงฮะจะมาตั้งใจมาทำอะไรครับเนี่ย
ผัวจะมาฟ้องหย่าค่ะ
โอ้คิดดีๆก่อนนะครับ
คิดดีแล้วค่ะทนไม่ไหวแล้วค่ะ อยู่กับฉันมาตั้งหลายปีดูสิพอมาปีนี้ มีผู้หญิงใหม่
เขาเปลี่ยน
มีคนใหม่ซะแล้ว
คุณเป็นหอบเหรอคะเนี่ย
ร้องไห้ค่ะ
อ๋อแล้วเหตุผลที่เขาทิ้งคุณนะฮะ
นี่ฉันไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร
อ๋อ น่าจะเป็นที่คุณไม่ค่อยดูแลร่างกายมั้งฮะ